สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Review ครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวบอร์ดคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กนะครับ อันนี้ก็เป็นบอร์ดคอมพิวเตอร์ที่เรียกได้ว่าเล็กจริงๆนะครับ ตามชื่อของมันเลยนะครับ ก็อันนี้เนี่ยก็มาในซีรีส์ของอ่ายี่ห้อของ Orange Pi นั่นเองนะครับผมก็อันนี้ครับบอร์ดตัวนี้ก็มีชื่อว่า Orange Pi Zero LTS นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาของบอร์ดตัวนี้จะมีหน้าตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมนี่เปิดขึ้นมาข้างในกล่องนะครับก็จะมีแค่ตัวบอร์ดกับเอกสารทางด้านความปลอดภัยนะครับผมก็จะมีแค่นี้นะครับก็ก็อาจจะดูแบบราคาถูกนะครับผมซึ่งซึ่งมันก็เป็นบอร์ดคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กนะครับที่มีราคาถูกจริงๆนั่นแหละนะก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับก็ตัวบอร์ดนะครับก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับขนาดของตัวบอร์ด Orange Pi Zero LTS จะค่อนข้างเล็กนะครับเล็กกว่าตัวบอร์ดอ่า Arduino Uno แบบปกติอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับบอร์ดตัวนี้นะครับโอเคนะครับก็ตัวบอร์ดจะมีหน้าตาแบบนี้เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดนะครับของตัวบอร์ดอ่า Orange Pi Zero LTS กันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับนะเรามีอะไรให้ใช้บ้างนะครับฟีเจอร์อะไรของมันต่างๆนะครับผมโอเคก็ตัวบอร์ดนะครับก็จะเป็นรูปแบบของบอร์ดขนาดเล็กนะครับผมอันนี้ก็ขนาดอยู่ที่ สี่สิบแปดคูณสี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับผมผมข้อมิติของตัวบอร์ดตัวนี้นะครับผมตัว ซี พี ยู ที่ใช้นะครับ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับเป็น ซี พี ยู ของค่าย Allwinner นะครับรุ่น เอส สอง Plus นะครับผมก็เป็น ซี พี ยู อ่า Quad Core นะครับ ARM Cortex เอ เจ็ด นะครับผมก็ถึงแม้ซีรีส์มันอาจจะดูเก่าไปหน่อยนะครับแต่ก็ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับก็เป็น Quad Core แล้วก็รองรับการถอดรหัสวิดีโอ เอช สองหกห้า เลยทีเดียวนะก็ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรนะแต่ก็มีมาให้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับก็เป็นแรมนะครับมีสองขนาดนะครับให้เราเลือกได้นะครับก็จะเป็นรุ่นแรมสองร้อยห้าสิบหกเมกะไบต์แล้วก็ห้าร้อยสิบสองเมกะไบต์นะครับตัวที่นำมารีวิวในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นแรมสองร้อยห้าสิบหกเมกะไบต์นะครับเพราะคิดว่าคงไม่น่าจะเล่นอะไรไม่ได้มากนักนะโอเคนะครับก็ตัวบอร์ดนะครับผม layout ก็จะเป็นขนาดนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นพอร์ตอ่าไมโคร ยู เอส บี นะครับที่เอาไว้สำหรับชาร์จไฟเลี้ยงนะครับผมก็เป็นใช้ไฟเลี้ยงของตัวบอร์ดนะครับแล้วก็ pin ตรงนี้นะครับก็จะเป็น pin ไว้สำหรับต่อกับอุปกรณ์เสริมนะครับผมอันนี้เขาเรียกว่า function interface นะครับก็ตัว pin ตัวนี้เนี่ยจะมีความพิเศษตรงที่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะมีในเรื่องของการเชื่อมต่อ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับทั้งหมดสองช่องนะครับมีช่องต่อหูฟังมีช่องต่อออกทีวีได้นะเป็น อาร์ ซี เอ นะครับผมอันนี้แล้วก็มีรับไมค์แล้วก็มีรับสัญญาณจากตัวอินฟราเรดนะครับผมเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งถ้าใครมีความรู้นะครับในการเชื่อมต่อกับพวกนี้ครับก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลยนะครับผมแต่ถ้าใครเน้นความสะดวกนะครับเขาก็จะมีอุปกรณ์เสริมนะครับที่เป็นบอร์ดที่สวมกับบอร์ดของตัวนี้ได้พอดีนะครับก็จะเป็น ต่ออุปกรณ์เพิ่มอย่างพวก ยู เอส บี เพิ่มเติมมีช่องต่อรีโมทนะฮะมีช่องเสียบแจ็คหูฟังอะไรเงี้ยพร้อมวิดีโอเอาอะไรพวกนี้นะครับเขาก็มีมาให้นะครับสำหรับในตรงนี้นะครับผมใครที่สนใจก็ลองไปดูเพิ่มเติมนะครับอันนี้ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ จี พี ไอ โอ นะครับทั้งหมด ยี่สิบหก pin นะอันนี้เขาไม่ได้ใส่ pin ที่เป็นบักกรีมาให้นะครับเราก็ต้องถ้าใครจะใช้ก็ต้องซื้อในส่วนของตัว pin เอามาบักกรีเองนะครับผมในส่วนของบนนะครับมาด้านนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ แลน นะครับตัวนี้เป็น แลน อ่า สิบทับร้อยนะครับผมก็อันนี้เนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์เสริมนะครับที่สวมขึ้นมาอะไรเงี้ยครับก็จะรองรับในส่วนของ พี โอ อี ด้วยนะครับอันนี้เขาไม่มีมาให้นะแล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นอ่าพอร์ต ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ทั้งหมดหนึ่งช่องนะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับก็เป็นอ่า pin สำหรับอ่า Serial Debug นะครับผมก็ต้องไว้ต่อกับอ่าพวกอุปกรณ์ ยู เอส บี หรือต่อต่อกับบอร์ด Arduino ก็ได้นะครับอันนี้มาที่ด้านหลังนะครับผมด้านหลังอันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของอ่าสล็อตอ่า micro เอส ดี card นะครับผมหนึ่งอันแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชิปของ เอส พี ไอ Flash นะครับก็เป็นพวกอ่า bootloader อะไรอย่างนี้นะครับเขาก็จะไปเก็บในนี้นะครับก็เราก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับก็แล้วก็อีกอันนึงก็คืออันนี้ครับก็สุดท้ายครับก็จะเป็นในส่วนของอันนี้ครับเป็นเสาอากาศ Wi-Fi มาให้นะครับพร้อมชิป Wi-Fi ที่จะติดตั้งอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมนี่ครับพร้อมเสาอากาศใครที่ใช้ Wi-Fi นะครับก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้ทันทีนะครับอันนี้เป็น Wi-Fi มาตรฐานอ่า แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง บี จี เอ็น นะครับผมอันนี้ก็ก็ติดตั้งมาให้ด้วยกันนะครับผมก็ตัวบอร์ดนะครับก็จะมีคุณสมบัติเพียงเท่านี้นะครับผมจุดสังเกตของบอร์ดตัวนี้ก็คือเขาจะไม่มีในส่วนของพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้นะครับผมอ่าและนี้ก็เราจะแสดงผลในหน้าจออะไรยังไงนะครับตัวบอร์ดตัวนี้นะครับผมเราสามารถที่จะควบคุมสั่งการหรือหรือตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับได้สองวิธีครับก็คือในตัวนี้นะครับก็คือเป็น Serial Debug นะครับตรงนี้ครับเชื่อมต่อผ่านระบบ Secure Shell นะครับซึ่งจะต้องอ่า config ค่าเริ่มต้นอะไรอีกนิดหน่อยนะครับก่อนที่จะบูตตัวระบบขึ้นมานะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะสาธิตในส่วนของการใช้ตัว Serial Debug ดีกว่านะครับมันจะง่ายกว่านะครับโอเคนะครับก็ตัวบอร์ด Orange Pi Zero LTS นะครับก็จะมีเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะลงซอฟต์แวร์ตัวระบบปฏิบัติการแล้วก็ลองใช้งานกันดูครับว่าบอร์ดตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ น้ำหนักของตัวบอร์ด Orange Pi Zero LTS ตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ กรัมนะครับผม ครับก็ตอนนี้ก็เข้ามาสู่หน้าจอของอ่าตัวระบบปฏิบัติการ Armbian นะครับซึ่งก็เขาก็จะมีในส่วนของบอร์ด Orange Pi Zero มาให้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นบอร์ด Orange Pi Zero รุ่นเก่านะครับก็ความแตกต่างของระหว่างบอร์ดตัว Orange Pi Zero ปกติกับตัว Zero LTS ก็เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีความแตกต่างเลยก็ว่าได้นะครับก็จะมีออปชันขึ้นมานิดหน่อยเท่านั้นเองนะแล้วก็ เนื่องจากว่ามันใช้ชิปตัวเดียวกันนะครับ ก็เลยใช้ในส่วนของซอฟต์แวร์ตัวเดียวกันได้นะครับ ก็จะเป็นในตัวของ Armbian นะครับ ก็จะมี option ให้เลือกนะครับ ก็จะเป็นอ่า Focal นะครับกับ Buster นะครับ ก็ทั้งสองอันนี้นะครับต่างกันยังไงนะครับ ต่างกันที่ตัวโครงสร้างของตัวระบบคนละแบบกันนะครับ ก็ Focal เนี่ยก็จะเป็นพื้นมาจากตัวของทาง Ubuntu นะเวอร์ชัน ยี่สิบจุดศูนย์สี่ LTS นะครับผม ส่วน Buster นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวระบบพัฒนามาจากตัวระบบ Armbian อ่า Buster นะครับหรือ Armbian สิบ นั่นเองนะครับผมก็ใครที่ถนัดทางไหนนะครับ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ก็ในตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะดาวน์โหลดในเวอร์ชันที่เป็น Focal นะครับ เพราะว่าในส่วนของซอฟต์แวร์อะไรเงี้ยเขาใหม่กว่านะครับ ก็เราสามารถที่จะดาวน์โหลดลงไปได้เลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ผมก็เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นอ่าเป็นไฟล์จุดอ่า img จุด xz นะครับผมอันนี้ก็ขึ้นมาวันนี้ครับ ในเวอร์ชันที่ดาวน์โหลดมานี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน ยี่สิบจุดศูนย์แปดจุดหนึ่ง นะครับ Orange Pi Zero Focal นะ Current แล้วก็ ห้าจุดแปดจุดห้า นะครับผม ก็หลังจากที่คลิปนี้ออกเผยแพร่ไปแล้วเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะมีเวอร์ชันใหม่วันนี้แล้วนะ ก็แนะนำนะครับให้ใช้เวอร์ชันล่าสุดจะดีกว่านะครับผมเขาอาจจะมีการแก้บั๊กหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผม ก็เมื่อได้ไฟล์ image ตรงนี้ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ซอฟต์แวร์ในการ flash ตัวตัว image ตัวนี้ลงไปใน เอส ดี card นะครับ โดยใช้ซอฟต์แวร์ Balena Etcher เหมือนเช่นทุกครั้งทุกคราวที่ผ่านมานะครับผม นี่ครับก็จะเป็นใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับในการแฟลชไฟล์ขึ้นมานะครับ ก็มันก็จะมองเห็นไฟล์จุด img จุด xz ด้วยนะครับผม อันนี้เราก็เลือกให้ตรงรุ่นนะครับผม นี่เราก็เลือกในส่วนของ เอส ดี card นะครับขึ้นมาแล้วก็กดแฟลชเมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็เสียบไปที่ตัวบอร์ด Orange Pi Zero LTS ได้เลยนะครับผม โอเคครับ ก็หลังจากที่เราได้ทำการแฟลชตัวระบบ Armbian นะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็อันนี้เนี่ยเราก็เสียบเข้ากับตัวตัวบอร์ด Orange Pi Zero LTS ได้เลยนะอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะป้อนไฟเลี้ยงไปเนี่ยอันนี้เราก็มาต่อนะครับ เนื่องจากว่าตัวบอร์ดตัว Orange Pi Zero LTS ตัวนี้นะครับ ไม่มีในส่วนของพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เราไม่สามารถที่จะเอาหน้าจอแสดงผลเนี่ยเอาไปขึ้นในหน้าจอได้นะครับผม ทีนี้เราจะไปตั้งค่าไป config อะไรมันยังไงนะ ทีนี้เนี่ยเราก็ใช้ในส่วนของ Serial Debug ที่ขึ้น pin ตรงนี้มาให้นะครับก็สิ่งที่เรามีก็คือใช้บอร์ด Arduino นะครับผมเป็นบอร์ด Arduino อะไรก็ได้นะ เราก็ลงเฟิร์มแวร์ที่เป็นไฟกระพริบทิ้งเอาไว้นะครับผมเพราะเราเดี๋ยวเราจะใช้นี่ครับตัวที่เป็น serial ของตัวบอร์ด Arduino นะมาใช้แทนนะครับผมก็วิธีการต่อนะครับก็จะเป็น connector แบบนี้นะครับผมก็เรียงไปเลยนะครับผมก็จะเป็นที่ด้านซ้ายสุดนะครับผมด้านซ้ายสุดจะเป็นสัญญาณ ที เอ็กซ์ นะครับตรงกลางจะเป็น อาร์ เอ็กซ์ แล้วก็ขวาสุดจะเป็น ground นะครับผมแล้วก็เสียบให้ตรงกันกับในส่วนที่เขาสกรีนในส่วนของบอร์ด Arduino ได้เลยนะครับผมโอเคนะครับก็หลังจากที่ได้เชื่อมต่อตัว Serial Debug เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ทีนี้เราก็พร้อมที่จะเอาในส่วนของไฟเลี้ยงครับเข้ามาเสียบที่พอร์ต Micro ยู เอส บี ได้เลยนะครับผมแต่ถ้าใครมีการเชื่อมต่อแลนนะครับเราก็สามารถเชื่อมต่อได้ที่นี่นะครับผมไม่จำเป็นจะต้องใช้คีย์บอร์ดหรือเมาส์มาเสียบที่ตัวบอร์ดนี้นะครับเราจะควบคุมผ่านตัวที่เรียกว่า Serial Debug ที่เป็น Command Line เลยนะครับผมเราจะจัดการผ่านตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับเดี๋ยวเราจะไปดูการทำงานนะผ่านหน้าจอของคอมพิวเตอร์ของเราเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าตามจะเป็นยังไงนะโอเคไปกันเลยดีกว่าครับ โอเคนะครับก็อันนี้ก็กลับมาที่หน้าจอคอมพิวเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาใช้งานแล้วก็จัดการกันที่หน้าจอคอมพิวเตอร์เลยนะครับผมอันนี้ก็ก่อนที่จะเริ่มกันครับผมก็เราก็ใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับชื่อว่า Putty นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์นะครับดาวน์โหลดโปรแกรมตัวนี้ไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมใครที่สนใจนะครับผมซึ่งเราจะใช้บอร์ดอ่า Orange Pi Zero LTS ตัวนี้นะครับเราต้องเลือกที่เป็น Serial นะครับผมแล้วก็จะมีพอร์ตนะครับนี่เป็นพอร์ต COM นะครับผมเราเราจะดูได้ยังไงว่าพอร์ต COM ตัวนี้นะครับเราเลือกเป็น COM อะไรนะครับเราก็มาดูนี้หน้านี้นะครับที่เป็นอ่า Device Manager นะครับผมก็ให้มาดูในส่วนของพอร์ตนะครับผมก็อันนี้นะครับก็จะเป็น COM port ที่ติดตั้งมาให้ในเมนบอร์ดนะครับผมครับเป็น COM หนึ่งอันนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Serial Port นะครับที่เราเสียบตัวบอร์ด Arduino ไปนะครับที่เป็น ยู เอส บี เมื่อเสียบไปแล้วนะครับมันก็จะขึ้นอ่าเป็น COM ตัวนี้นะครับผมตัวอย่างได้เป็น COM สี่นะครับผมเราก็มาที่โปรแกรม Putty นะครับเราก็เลือกเป็น COM สี่เช่นเดียวกันนะครับเสร็จแล้วก็กด Open ได้เลยนะครับเมื่อกดอ่า Open มาแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นหน้าจอดำๆซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมก็เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้เสียบสายตัวไฟเลี้ยงนะครับเข้าตัวบอร์ดอ่า Orange Pi Zero ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองเสียบสายไฟเลี้ยงดูนะครับว่าอ่ามันจะเป็นอย่างไรนะโอเคนะครับก็ตอนนี้ก็จะเริ่มมีสัญญาณจาก Serial Port เข้ามานะครับผมกันนี้ก็ตัวบอร์ดเนี่ยก็เริ่มทำงานแล้วนะครับอันนี้ก็จะทำการบูตตัวระบบ Linux นะครับที่เป็น Armbian นะครับที่เราได้ทำการอ่าแฟลชลงไปนะครับด้วยโปรแกรม Balena Etcher นะครับตอนนี้ก็มันจะทำการโหลด service ต่างๆนะครับซึ่งก็เหมือนกันกับอ่า Linux ตระกูลอื่นๆนะครับก็จะเป็นหรือเป็น Armbian ที่ใช้กับบอร์ดอื่นๆนะครับก็จะมีการทำงานแบบเดียวกันนะครับผมโอเคนะครับผมถ้าใครที่ใช้ อ่าในการใช้งานครั้งแรกนะครับผมมันก็จะให้ขึ้นใส่ในส่วนของรหัสผ่านของ root นะครับแล้วก็สร้าง user ใหม่นะครับผมซึ่งในขั้นตอนตรงนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการ set up ไปเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็เลยขึ้นแค่ให้ล็อกอินนะครับผมซึ่งถ้าใครใช้งานครั้งแรกเนี่ยเราเขาจะให้เราใส่ในส่วนของรหัสผ่านขึ้นมานะครับผมอันนี้ผมก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำการใส่ username password นะครับที่เราได้ทำการเซตเอาไว้นะครับผมโอเคนะครับก็ตอนนี้ก็ได้ทำการล็อกอินนะเข้าไปเข้าสู่ระบบของตัว Armbian นะครับสำหรับ Orange Pi Zero LTS นะครับผมอันนี้ก็เขาจะขึ้นแค่นี้นะครับผมมันก็ไม่มีอะไรเลยนะครับก็เขาจะขึ้นอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่อ่า Armbian เวอร์ชัน ยี่สิบจุดศูนย์แปดจุดหนึ่งหนึ่ง Focal นะครับก็คือเป็น Ubuntu นั่นเองนะครับเราก็ใช้ kernel เวอร์ชัน ห้าจุดแปดจุดหนึ่งสี่ นะครับผมอันนี้ก็เขาก็มีการปรับปรุงอะไรมาอยู่เลยนะครับผมอันนี้นะครับเนื่องจากว่าเราได้ทำการอ่าเสียบสายแลนไว้ให้นะครับผมก็เขาจะขึ้นเป็น ไอ พี address มาให้ด้วยนะครับผม ไอ พี address เนี่ยตัวนี้นะครับก็สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่สะดวกกับการใช้งานที่เป็น Serial แบบนี้นะครับเราสามารถที่จะใช้ในรูปแบบของรีโมทที่เป็น Secure Shell ก็ได้นะครับผมโดยใช้ ไอ พี ที่ขึ้นตัวนี้นะครับผมในส่วนที่เป็นรีโมทที่เป็น วี เอ็น ซี Service พวกนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามัน work กับตัวบอร์ดตัวนี้หรือเปล่านะครับเพราะไม่แน่ใจว่ามันในเมื่อมันไม่มี Display Output เนี่ยมันจะแสดงผลได้ไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับก็ขอไม่ลองให้ดูแล้วกันนะในส่วนของสถานะนะครับก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็อันนี้ System Load สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับใช้ ซี พี ยู ค่อนข้างน้อยแล้วก็ตัวนี้มีการใช้งานแรมอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากแรมทั้งหมดเท่านี้เมกนะครับก็คือผมซื้อตัวบอร์ด Orange Pi Zero LTS ตัวนี้เป็นแบบรุ่นที่เป็น สองร้อยห้าสิบหก เมกะไบต์นะครับตัว ซี พี ยู Temp นี่จะเพี้ยนนะครับผมหนึ่งองศาผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้อยู่แล้วแล้วก็เนื้อที่ หน่วยความจำนะครับก็ตัวนี้ใช้ตัว เอส ดี card ขนาด สิบหก กิกนะครับใช้ทั้งหมด แปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็ในรายละเอียดเบื้องต้นนะครับก็จะมีเท่านี้นะครับผมก็ในส่วนของตัวบอร์ดตัวนี้เนี่ยมันสามารถเล่นอะไรได้บ้างนะครับก็มันก็คือคอมพิวเตอร์ที่ลง Linux ที่เป็นแบบเซิร์ฟเวอร์นะครับผมก็ขึ้นมามันก็จะขึ้นหน้าจอดำๆแบบนี้แหละเราก็สามารถใช้คำสั่งที่เป็น command นะครับ Linux ทั่วๆไปได้เลยนะครับผมก็ลองใช้คำสั่งอะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็คุณผู้ชมนะครับก็ลองไปใช้งานดูแล้วกันนะครับว่าบอร์ดตัวนี้เนี่ยเอาไปทำอะไรยังไงนะครับผมก็บอร์ดตัวนี้เนี่ยมันสามารถเซตทำเป็นพวก share drive พวกอะไรก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันก็เป็น Linux ตัวหนึ่งนะครับก็เอา ยู เอส บี มาเสียบอะไรมาเสียบก็เห็นเหมือนกันนะครับนี่ครับพวกคำสั่งพื้นฐานอะไรต่างๆของ Linux นะครับก็สามารถใช้งานได้แล้วก็สามารถใช้คำสั่งแบบเดียวกันกับทาง Linux ตระกูลอย่าง Ubuntu ได้นะครับเพราะมันมีพื้นมาจาก Ubuntu เนาะก็ใช้คำสั่งพวก เอ พี ที ได้นะครับผมนี่นะครับก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดของ Linux นะครับก็เป็น Ubuntu เวอร์ชัน ยี่สิบจุดศูนย์สี่จุดหนึ่ง LTS นั่นเองนะครับผมนี่นะครับก็อันนี้ใช้เป็น kernel เวอร์ชัน ห้าจุด แปดจุดหนึ่งสี่ นะครับเป็นแบบ ARM วี เจ็ด นะก็คือเป็น ซี พี ยู Cortex เอ เจ็ด นะครับเป็น สามสิบสอง บิตนะครับผมก็ตัว ซี พี ยู ตัวนี้นะครับไม่รองรับชุดคำสั่งแบบ หกสิบสี่ บิตนะครับผมก็ก็ถือว่าถ้าเป็น Linux นี่ก็คงไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมก็ในการใช้งานเบื้องต้นนะครับของตัวบอร์ด Orange Pi Zero LTS ในตัวนี้นะครับก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของการวัดการกินพลังงานของตัวบอร์ด Orange Pi Zero LTS กันนะครับว่าบอร์ดตัวนี้จะกินไฟเท่าไหร่นะครับผมก็ในส่วนของตรงนี้นะครับเป็น idle นะครับผมก็จะกินไฟอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง แอมป์นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาลอง full load กันนะครับผมก็ในส่วนของ full load ตัวนี้นะครับก็กินไฟอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสาม แอมป์นะครับผมก็เนื่องจากว่าตัวบอร์ดมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมการกินไฟก็เลยน้อยนะครับตัวนี้นะครับก็ไม่ได้เชื่อมต่อในส่วนของ Wi-Fi ด้วยนะครับก็การกินไฟมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมเป็นบอร์ดที่ค่อนข้างจะประหยัดพลังงานเลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับในการรีวิวบอร์ด Orange Pi Zero LTS ในคลิปนี้นะครับก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอสรุปส่งท้ายคลิปแล้วกันนะครับก็บอร์ดตัวนี้นะครับเป็นบอร์ดคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กนะครับที่เน้นใช้งานเล็กๆเบาๆนะครับผมก็เอาไว้สำหรับงานระบบเฉพาะทางบางอย่างเลยนะครับเพราะเนื่องจากว่าตัวบอร์ดตัวรุ่นนี้นะครับไม่มีในส่วนของการเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับที่เอาไว้สำหรับในการแสดงผลออกหน้าจอนะครับถึงแม้ว่าใน pin ตัวนี้นะครับจะมีในส่วนของการเชื่อมต่อที่เป็นทีวีออกไปได้นะครับผมแต่ก็จะต้องซื้อในส่วนของอุปกรณ์เสริมนะครับที่จะต้องเสียบเข้าไปเพื่อที่จะให้มันใช้งานได้นั่นเองนะครับในบอร์ดตัวนี้นะครับเหมาะกับใครนะครับผมก็เหมาะสำหรับคนที่จะเอาบอร์ดคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กนะเอาไว้ใช้งานที่เป็นระบบเล็กๆนะครับที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้กำลังของ ซี พี ยู มากนักนะครับแล้วก็ไม่ได้ต้องการที่จะเอาในส่วนของหน้าจอแสดงผลไปใช้งานนะครับผมเน้นรับข้อมูลจากอะไรบางอย่างแล้วก็เก็บเป็นข้อมูลไว้แล้วเพื่อไปประมวลผลเล็กๆนะครับผมแล้วก็เนื่องจากว่าบอร์ดตัวนี้เนี่ยมันเป็นบอร์ดที่รันบนระบบปฏิบัติการ Linux นะก็ผมคิดว่าในส่วนของซอฟต์แวร์อย่าง Pi-Hole นะครับก็มีคนเข้ามาถามเยอะอยู่เหมือนกันว่ามันรันได้หรือเปล่านะครับผมก็ในส่วนของบอร์ดตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะใช้งานได้นะครับแต่อาจจะต้องใช้รุ่นที่เป็นแรมห้าหนึ่งสองนะครับเพราะว่าตัวซอฟต์แวร์ตัว Pi-Hole นะครับเขาต้องการมีแรมขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง เมกะไบต์นะครับก็อันนี้ก็ในส่วนของวิธีการติดตั้งอะไรต่างๆก็คุณผู้ชมก็ไปศึกษาเอาเองแล้วกันนะครับผมก็รวมตัวนี้นะครับก็ไม่การันตีว่าจะรันซอฟต์แวร์ Pi-Hole หรือซอฟต์แวร์ตัวซอฟต์แวร์ตัวอื่นๆได้หรือเปล่านะแต่ก็เนื่องด้วยมันเป็น Linux เหมือนกันคิดว่าน่าจะสามารถใช้งานได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่มีในส่วนของ display ขึ้นมานะครับก็จะต้องมาใช้คำสั่งใน Secure Shell หรือจะต้องมาต่อวงจรเข้ากับบอร์ด Arduino แบบนี้นะครับก็หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่สะดวกนะครับแต่บางคนอาจจะคิดว่าเออมันก็สะดวกแล้วแต่นะครับว่าคุณจะเอาบอร์ดคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กตัวนี้เอาไปทำอะไรนะบอร์ดตัวนี้นะครับก็ ราคาไม่แพงนะครับผมก็ไม่กี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมก็เนื่องด้วยตัวบอร์ดมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็คือบอร์ดตัวนี้เนี่ยกินไฟค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะครับก็เสียบกับ power bank พวกอะไรพวกนี้ก็สามารถรันได้อะไรได้นะครับก็ไม่มีปัญหาดับหรือค้างเลยนะครับก็เป็นบอร์ดที่เรียกได้ว่ามีประสิทธิภาพที่ดีแล้วก็ค่อนข้างนิ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมโอเคนะครับก็สำหรับในรายการ Country Review นะครับกับบอร์ด Orange Pi Zero LTS นะครับในคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับถูกใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยครับแล้วพบกันใหม่นะครับคราวหน้าครับสวัสดีครับ